อืดแล้วป้าเริ่มแล้วเดี๋ยวนี้ก็อันนี้แหละมือเช้าของหนูเอาตีเช้าเที่ยงรวมกันเลยสวัสดีออกมาก็ยังยังไม่ได้ไปค้นไม่ได้ไปลือ้อไปค้นวิธีหรือไปทําก็มัวแต่บ้านรวยยกใหญ่ทักทายคุณสุภรัตน์นะคะสวัสดีค่ะว่าอย่างเงี้ยแล้วก็บ้านรวยยกใหญ่ก็สวัสดีทุกคนเดีย๋ยวป้าปิดประตูแป๊บหนึ่งเสียงมันจะดังปิดเสียงแป๊บ พีกข้างทางก่ะโอลืมซื้อพริกเดี๋ยวเย็นนี้ไปหาซื้อพริกก่อนว่าแล้วว่าแล้วก็เย็นนี้ก็ไปหาซื้อพริกมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเติมหน่อยแต่ว่าเขาจะเอาเงิน ที่ส่วนต่างเอาไปจัดจัดเลี้ยงจัดอะไรก็บอกให้เขาจองไว้แหละจะพาไอตัวเลขไปลงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหายจริงเลยลมมันแรงมากลมมันไปทางนู้นสัญญาณหายเลยไม่มีเลยสัญญาณอีกตัวอย่งตับเลยสัญญาณหายจริงๆกร้าดลมแรงแรงโอ้โอ้หนาวด้วยบันสีนได้ปิดอันนี้ก่อนมันหนาวมากพี่น้องขนาดใส่เสือเส้อสองวัาน,านไม่เจอกัน แต่ถ้าสารต่อการไปเยี่ยมไปพบปะไปพูดคุยไปคอมเมนต์ไปอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเจอกันอีกแน่นอนแล้วคุณมา,าลีก็บอกว่าเขาได้ทำบุญตั้งสองใบแล้วคุณลีนั่นแหละนั่นนะอ,นอีกแล้วไม่ดังแม่ใส่หูใหม่ก่อนฉันไม่ได้ยินเสียงเลย มีสองอันก็เลยอันนะมันจะไอนเนี่ยมันจะรับสัญญาณไอน,นี่ได้นะบ้านรวยยกใหญ่ให้หัวใจมาอีกแล้วหัวใจใหญ่หัวใจเล็กนะคะขอบคุณมากค่ะคุณชนาพรขอบคุณหลายๆอันจะว่าจะมาปิดไอนเนี้ย บบย่อยอาหารมันเหมือนท้องอื่นอะเมื่อวานกินไม่หยุดเหมือนกันกินไม่หุดหยุดพอเวลาบ่ายมาท้องอน,นี้ไม่ใช่ม,มาแล้วค่ะพี่นอ้องมาแล้วมาแล้วดีนะซักผ้าซักผพเสร็จแล้วดีนะก่อ,อนมาแล้วบ้านรวยยกใหญ่มากันพ่อกับแม่ วันนี้ลูกไม่สบายลูกตกอุ้มลูกตกมือใช่ไหมเยอะอ้ะอวนขอขอบลมมาไหมลมมาไหมลมดีมากพี่น้องลมดีจนหนาวเลยพี่น้องทุกคนประพิดมาแล้วมาช้าหน่อยแต่ก็มานะคะแต่ถ้าใครไม่ได้ไปก็อย่าพึ่งโกรธนะคะป้าจะไปเยี่ยมทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้แหละจะไปตามเก็บตกคนไหนยังไม่ได้เยี่ยมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปโพูดยังไม่เสร็จหรอกพี่น้องถวายนูน่นถวายนี่เสร็จแล้วโอ้ลมเย็นจริงพี่น้องลมแล้วหนาวปลาอร่อยอร่อยแจ่วไหมเนี่ยแจ่วประแดก ฟนซื้อมาถุงสิบบาทถุงบปเลยเลยนี่แม่นี่มั่งซีกูขึ้นอดนอนไงสวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะมาใส่เสื้อลายๆเหมือนกันเลยวันนี้สวัสดีค่ะนนะมันจะไอเนี่ยมันจะรับสัญญาณไอนี่ได้นะ,ะบา้านรวยยกใหญ่ให้หัวใจมาอีกแล้วหัวใจใหญ่หัวใจเล็กปิดตัวนี้ค่ะปิดตัวนี้ เนี่ยโอ้ลืมลืมปิดเสียงเสียงมาแล้วไม่จําเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไปตลอดนะคะก็มาเยี่ยมอย่างนี้ค่ะดีใจค่ะเราแต่ละคนก็เพื่อนเยอะเหมือนกันนะคะก็ไม่ว่ากัน,นะคะ่ะมาเยี่ยมแค่คนละไปไปมามาห้าคนแล้วทักทายกันนะคะจับไม้จับมือเอากันค่ะสั่งคนได้ไม่เอาวอร์แบงค์ไว้เสียดายเสียดาย ดอกไม้นี่ก็สวยวุ้อ่ะโอ้บอกพริกนี่เด็ดบอกพริกไปกินก่อนเด็นบอกพริกไหมเดี๋ยวอันนี้ดังยังดังยังอ๋อต้องเปิดอันนี้อ๋อข้อแนะเติดแล้วผ้ากันลมอีกกันหนาวสวัสดีค่ะคุณคณิ t าแวะเวียนมาเยี่ยมขอบคุณนะคะผ่านหน้า ธนก,กิจมาหรือ,อยังคะเกลเล็กซี่ไม่เอานะครับธนก,กิจมาตักท,ทายคุณวนาณีบอกว่าไม่ค่อยมีคนชื่อนี้นะคะนะป้าไม่ค่อยมีชื่อนี้ไม่ค่อยมีมีลูกค้ามาซื้อด้วยไหมหรือมีคนมาสั่งไหมถึงได้ทำกว๋วยเตี๋ยวสวัสดีนะคะที่บ้านหนาวกันนีอ้อยังคะพี่น้อง บ้านรวยยกใหญ่ทักทายคุณสุภรัตน์นะคะสวัสดีค่ะว่าอย่างเงี้ยแล้วก็บ้านรวยยกใหญ่ก็สวัสดีทุกคนไม่ขึ้นเลยอ่าคุณชายาก็มาเอา้าไม่ขึ้นมาเลยดูสิทำไมไม่มาทำไมไมเฉยนะไม่ได้คิดว่ามันเสียงดังรอดออกมาทันที่จะปิดมันจะช่างมันเนอะมาบ้านแล้วแวะนั่งก่อนก็ได้นะคะ านมาแล้วก็แวะมานั่งพักก่อนนะคะบุญชาณาพอรอบอกว่าสวัยลืมดูเห็นแกโชว์ใบนั่นอยู่ใบที่ถูกแล้วใช่ไหมก็ของของแฟนเนี่ยก็เขาจะขายใบทอดลมดีลมดีลมเพลมพัดหลายคนเลยแต่ก็เออก็ยังพอมีตาแบ่งไปดูกันมั้ง วันนี้แค่เหลือสองตาเอาถึงว่าทำไมเสียงไม่มีสัญญามันจะมีแต่เพลงที่วนาลีเออยของเพลงถนัดสีอ่ะนุ่นแล้รุ่นป้าต้องรุ่นนี้แล้วเพลงเอแวะไปเวียนไปหานะคะเราก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้นเวลามีอะไรมาก็ โพนี่แขนสั้นเออว่าคุณชนาพรบ้านรวยยกใหญ่เดี๋ยวนะผมโอ่เมือแนมาดูอีกตัวนี้มันสไลด์ได้วายฝนตกเยอะจังพี่น้องตกตกตกมตกมากๆก็คนเกี่ยวคุณมดเลยสัญญาณหายเลยสวัสดีนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาฟังลำวันนี้แม่กับฉันลำอยู่ผู้เดียว ว่มีผู้ใดล่ำซอยที่โอนว่าจะโอนเนี่ยปัดไปเจออะไรนะมันส่งมเมสเสจมาอาจจะเป็นคุณรวยแปดสิบล้านว่าสัน้นปา้ารีปื้ดเข้าไปดูอะไรในห้องอะไรมาก็จะดีขึ้นมาเห็นเห็นกันก็จะได้นั่นแหละค่ะเข้าไปเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็บังคับเหมือนกับว่าบังคับในตัวแล้วนะให้เราไปไม้ด้วยอืมอืมเสียงหลังคาดังป้ากระเซียวเสียวดีว ي, แต่ว่าลมอย่างนี้ไม่นน่นหรอกไม่น่ากลัวหรอกแต่ ปามิงโกบอกว่าสวัสดีทุกคนในห้องจ้าฟามิงโกมาแล้วน้องฟังตังบอกว่าคุณวิไลกุลดีโสภาสวัสดีค่ะคุณวิไลกุลดีโสภายังอยู่ไหมคะแม่น้องฟังตังทักทายนะคะสวัสดีค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนในห้องไลฟ์นะคะคุณสอนชัยกระบอกบีเข้ามาสามรอบเปลี่ยนเครื่องถึงเข้ามาได้ างทีไม่รู้อะไรออย่างสมมติวิไลกูลเนี่ยขึ้นมาเป็นแถบเลยค่ะไม่รู้วิไลกูลไหนออจำโปรไฟล์ไม่ได้อย่างเงี้ยเอทากายคุณวนาณีบอกว่าไม่ค่อยมีคนชื่อนี้นะคะนะป้าไม่ค่อยมีชื่อนี้ไม่ค่อยมีอีกตอนก่อนอือกำลังถ่ายทอดส,สดสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคน ประพิดก็หนาวเหมือนกันแหละหนาวเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทํำยังไงไม่ขึ้นเลยอ่าคุณชายาก็มาเอา้าไม่ขึ้นมาเลยดูสิทําไมไม่มาทำไมลืมปิดเสียงเสียงรอดมาเสียงดังมากเลยเสียงสองคนที่ว่า